าสบายดีพี่น้องสุข,ขุสุขชน,นพี่น้องมาพบมาพอกันอีกกับส่งบุญส่งของกินแซ่บเมื่อนี้เฮาก็พามาเบิ่งตลาดไม่ค่าตลาดลักสามสิมหาเฮา,าแบบว่าเป็นเอกลักษณ์นาะพี่น้องแบบเฮากระเห็นแต,ต่ยังในน้อยขายยังกับป้าเอามาทางหนาเราก็คลองขายนะนยเออหิวเป็นไห้เป็น,ปน<ม>พวงแบบสี่เห็นแต่น้อยจนใหญ่นาะพี่น้องเหล็กกยังถือแล้วก็ะยังอนุหลักษ์เมี่ยนแบบว่าคือเก่าคือเก่าพี่น้อง อันนี้ก็จะมีประจิตควรจะคายผสมเสะน้อน้องๆแล้วก็จะมีข้าวจีไข่หนึ่งแบบซี่น้องน้องเนาะบ่มียังเปลี่ยนแปลงน้องน้องยังคือเก่ายังคือเก่าคนยังอนุรักษ์ไว้อยู่อันนี้ก็จะเป็นห่านป้าแหล่ป้าแหล่ดำน้องนเองๆผู้สาวคายแคมทางน้องน้องเนะฮผู้ขายปิไก่ลักทรสินผ่าเฮานี่ก็ต้องเข้าใจเนาะพี่น้อง ก็ต้องเข้าใจเผ่นขายพิ hey. He the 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 ้งไก่ิ่นก็จะเป็นแบบนี้พิ้งไก่ลักษณะันชหาเฮ้านี่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อสีสันงามตาปีงใหม่ถึงหมือนเลยพี่น้องใครมาลักซ์ันชิ่าต้องแวะเบียนมาสื่อเด้อิ่นป้งใหม่ใหม่ฮอนฮอนได้นี่อันนี้ก็จะเป็นเจ๊งวงนะพี่น้องเนาะส่วนใหญ่ทุนก็จะเป็นแม่ค้าที่ว่าเห็ดเองหลือก็รขายเองอันนี้ตลาดฮะก็เปิดใหม่เมื่อกี้ยังอยากแบบว่อยากถูกในน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่า หลังจากพี่เพิ่นได้ปิดผักพนไปเช่าก่ามือนะ้องๆเพราะว่าปิดช่วงโควิดไปหน่น้อยหนึ่งอันนี้ห่านันนี้ก็ะห่านเม็นยาสวยเพิ่นขายเพอร์เสะแต่กระหลักหลายคนเอออันนี้หลายคนเพิ่นกะยังเริ่มทยอยทยอยมาเนาะทยอยทยอยมาโอ้เจย์วงนี่เพิ่นกะแซ่บเบิดทุกมือบ่รเจย์วงเจ้าขาย ข้าวห่นเจลเเลนี่หูซื้อกับปิ้งไก่ลายเนาะขายมือได้กระเบิดมือนะเออแม่ค่าเพิ่นกับมีดอกย้อยเพราะว่ามันอยู่กับต้นไม้พี่น้องดอกซากุระซากุระเันตลาดเฮาเออแบบว่าโอ้ยมาตลอดนะพี่น้องทำมานี่ต้องใส่หมวกได้เพราะใส่นี่ดอกเงินดอกทองก็จะโตลงมาใส่ได้พี่น้องเออแบบว่าเริ่มเพิ่งเปิดเปิดใหม่แล้วพี่น้องเนาะเปิดเปิดใหม่ยังบ่ทันเดิงเถิงดอกประม่านฮาก็เริ่มกิจการหลักอะ พักผ่อนช่วงโควิดน้องพี่น้องเพิ่นให้พักผ่อนเศร้าก็มือแล้วก็เริ่มสิกลับสู่สภาพเก่าแล้วตลาดรักสามสิบมหาเฮาพนักเริ่มขายได้สามมือแล้วพี่น้องโอ้บ้านเมืองเฮากับพัฒนาไปหลายเด้พี่น้องตลาดรักสามสิบมหาเฮายังมีแม่ค้าค้าขายแบบมีแหล่นรถคือเก่าเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้หันรถยังบ่มาค่ะรถค้ากาชีไฮพีไฮน้องได้เบิ่งใครเห็นกับย่างฉีดห่อนแต่เฮายังเคยน้อยเฮาก็ยังเคยแหล่นในเออมาแหล่นในตีนรถเด้พี่น้อง แม่ค้าอเพื่นใจดีนะพอว่ารถจอดแล้วเพิ่นก็จะแล่นหค่ะโค้ชมได้เพิ่นอนเด็กอาก็จะเป็นทางแนมเมืงใกล้ๆน่ะก็ไม่แเชน้องไ่น้องบ่สิเป็นรถจักรรถใหญ่มารถยังมากะยาแม่นจ,จอดอยู่ตลาดลหลัก35เฮาเพิ่นก็จะบริการไปฮอดถ,ถึงที่เลยนะเอ้าติดได้บ่นี่ขนมขาจี้นี่ได้ๆอันนี้แม่ค้าอันนี้เพิ่นไปเกี่ยวข้าวเนาะช่วงนี้ ก็เลยแบบค่ากันเขาป่าเขาดงไม่ค่ากันอยากด่าเลยหนาดำเลยน้อยหนึ่งไปต้องไปหาครีมห่านเขาเด้อหรือว่าเข่งสะมังไปทางห่านเฮาหนาเจ้าก็จะขาวคือเก่าได้ประจิตอันนี้ฮันสมจิตน้องหฮันใครคำสมจิตหลักษมณ์จมาเฮายังคือเก่าขาดขาดผู้วีเมื่อนี่ผู้วีบมาผู้วียังบมาผู้วีนั้นยังเห็นบรรยากาศยังเงียบเงาในน้อยหนึ่งน่้องเพราะว่ามันยังเิ่มปกติปันใดโอ้เส้นประตกคนพี่น้องเพิ่นก็จะเป็นเอกลักษณ์หิวใส่มือเพิ่น เหี่ยวบดมือบดเวนอันนั้นก็จะเป็นปั๊มน้ำมันสองปัน่นน้องติดกันทางนั้นก็จะเป็นปโตโททางนี้ก็เป็นซิงก์นะพี่น้องบ้านหลักสามสาขาเขาหลายปั๊มได้มีสามปั๊มมีแต่ปั๊มใหญ่ๆขายตามถนนหนทางได้พี่น้องเลยบ้านเฮาก็เป็นเอกลักษณ์ก็คือจังแต่เฮาเกิดขึ้นมาเนาะแต่บ้านหลักสามตัง้งเพื่นก็จะขายแต่แบบนี้อันนั้นเจ๊แหล่มี้ยังเนาะเส้นขานี่ก็จะคือเก่าเนาะพี่น้อง ห่อกเขาเนี ore, ้ยวนี่ก็ทั้งหอไปแต่กระเลเจวงนี่ก็ไม่คล้ายธรรมดาเลยคล้ายเขาแหล่ะหแทนเป็นไก้็ีนงไ่้าแลย้ายังไ่ตายอย่เน้องเป็นเอกลักลักของรักซ้มิมาเฮ้ากันยังหลอกขายลกวระเลนขายได้พี่น้องเลยใครมาแวะเวียนมาทางรักทราิมากระแวะเวียนมาซื้สอยไทยรักาิมาเดยพี่น้อง ดูว่าแม่ค้ารักสามสิบหามีแต่คนจุกบจุบงามๆได้ผลใจดีผมได้ไฟบุมีผลเอาให้กินอีกคนว่ะอันค้าโฆษณานี่ยผมก็จะให้ปลาแหล่ผลก็ว่าว่าสนับสนุนทางส่อง้าไก่หนึ่งต๊้น้องเพีงเนาะเออผลกับปิ้งไห้แฮมแฮมแบบแต่เย็นเยกนเชายชาดเออหน้าตากระโบแม่ค้าทางเหากับม่จูจุจุ๊งามๆนะใจก็ดีได้พี่น้ออ่าผักผักเด้พี่น้องเด้อเออ